เด็กสาวบ้านนอกถ่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปจั่งใดน้อ จากนาลาถิ่นก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อ หยิบดินใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตมโบกมืออาลัย
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวตุ๊ก Channel อีกคือเก่าเด้อ มามื้อนี้มาพ้อกันอยู่ที่เก่าที่เดิมเด้อพี่น้องบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านอยู่เรือนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ และมามื้อนี้ก็สาวตุ๊กก็มีเรื่องดีๆ มีเรื่องที่ อบอุ่นหัวใจเนาะพี่น้องเนาะที่จะมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง เรื่องนั้นก็คือเรื่องของครอบครัวศรีวิไลเนาะพี่น้อง คือมื้อคืน คือคืนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องทางครอบครัวศรีวิไลก็ได้ไปร้องเพลงอยู่ที่บนเวทีอยู่ที่งานบวชบ้านหนองงูเหลือมตำบลเค็งใหญ่ อำเภอ หัวตะพานจังหวัด อำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะคือซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือ ทางครอบครัวศรีวิไลก็ได้เป็นแขกรับเชิญอยู่ที่งานบวชเนาะพี่น้องเนาะแล้วต่างคนก็ต่างขึ้นไปมอบความสุขให้ทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะมีความสุขทั้งสองฝ่ายพี่น้องทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ทางครอบครัวศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะซึ่งต่างคนก็ได้ขึ้นไปโชว์ความสามารถไปโชว์การร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแต่ละคนก็ซึ่งแบบว่าทำออกมาได้อย่างดีเนาะพี่น้องเนาะจนได้ใจทาง เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ที่หน้าร้านเนาะพี่น้องเนาะแต่แรกๆก็คือพากันนั่งฟังอย่างดีๆเนาะพี่น้องพอเพลงที่สองเพลงที่สามเท่านั้นแหละพี่น้องพากันลุกขึ้นมาโยกย้ายส่ายสะโพกเนาะพี่น้องเนาะซึ่งภาพบรรยากาศก็เป็นตาม่วนเป็นตาชื่นเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วแล้วก็รู้สึกมีความสุขแทนครอบครัวศรีวิไลเนาะพี่น้องซึ่งตั้งใจที่จะไปมอบความสุขให้ทาง เอฟ ซี แฟนคลับแล้วสิ่งที่คิดไว้ก็คือได้ผลเนาะคือทาง เอฟ ซี แฟนคลับก็ม่วนชื่นตามที่ทาง ครอบครัวศรีวิไลต้องการเนาะพี่น้องคือพี่น้องครอบครัวศรีวิไลก็คือที่เฮารู้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะว่าครอบครัวศรีวิไลบ่แม่นครอบครัวที่ใหญ่พี่น้องเป็นครอบครัวน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่งเป็นไอ้ค่ายเพลงน้อยๆที่จะถึงแบบว่าบ่แม่นค่ายเพลงใหญ่คือค่ายค่ายเพลงของไอ้น้องอ๊ะอายค่ายเพลงของพี่อุ๋งอิ๋งหรือน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสาวตุ๊กเชื่อได้เลยพี่น้องว่าต่อไปน่ะทางครอบครัวศรีวิไลน่ะจะไปไกลกว่านี้อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกมื้อนี้พี่น้องแค่ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่าขนาดทางครอบครัวศรีวิไลน่ะแค่เริ่มมาเปิดไอ้วงหรือว่าแค่เริ่มมาไป ทำการร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะแค่บ่กี่เดือนนะ ไอ้ผลตอบรับยังได้ดีถึงขนาดนี้เลยพี่น้องแค่บ่กี่เดือนน่ะยังมี เอฟ ซี แฟนคลับที่ฮักแล้วก็เอ็นดูครอบครัวศรีวิไลถึงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าสำหรับ ความรู้สึกของคนลาวเนาะพี่น้องที่ดีใจที่น้องธิดาลาวน่ะได้ไปร้องเพลงนำพ่อครูศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะแล้วน้องเองก็ไปส่ำนี้แค่ไปบ่กี่เดือนน้องได้ส่ำนี้นะถือว่าดีแล้วพี่น้องค่อนข้างถึงจะบ่ได้เป็นนักร้องหรือหมอลำที่มีชื่อเสียงคือจั่งน้องอ๊ะอายและน้องอุ๋งอิ๋งนะพี่น้องแต่ว่าน้องเพิ่งจะเริ่มพี่น้องน้องได้ส่ำนี้นะถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวตุ๊กเองก็ได้เริ่มติดตามน้องธิดาลาวและครอบครัวศรีวิไลนี่ก็ค่อนข้างหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่น้องเริ่มดังจากเพลงหอบฝันข้ามโขงพี่น้องตั้งแต่แรกสาวตุ๊กก็ติดตามมาก็คือแบบว่าโอ๊ยเด็กน้อยคนนี้เป็นตาน่าสนใจเด็กน้อยคนนี้ร้องเพลงม่วนเด็กน้อยคนนี้ร้องเพลงเก่งเนาะพี่น้องซึ่งสาวตุ๊กเองก็เว้าคำใดสาวตุ๊กก็ยังเว้าคือเก่าพี่น้องว่าสาวตุ๊กน่ะขอบคุณทางพ่อครูศรีวิไลที่ได้เปิดโอกาสให้น้องที่ได้ให้น้องน่ะได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ได้ไปพัฒนาตัวเองได้ไปฝึกฝนตัวเองได้ไปในเส้นทางที่น้องฮักเนาะพี่น้องเนาะแค่นี้นะพี่น้องคนลาวก็ดีใจแล้วพี่น้องเพราะว่าการเริ่มต้นของน้องน้องกำลังไปได้สวยเนาะพี่น้องเนาะถึงที่ผ่านมาจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้างมีดราม่าบ้างแต่ว่าน้องก็ยิ้มสู้พี่น้องบ่ว่าจะเจอดราม่าหยังมาก็ตามน้องยิ้มสู้อย่างเดียวเลยพี่น้องเด็กน้อยคนนี้เป็นเด็กน้อยที่เก่งและเก่งที่สุดเลยพี่น้องอยู่ในใจของคนลาวในตอนนี้เนาะพี่น้องน้องเป็นตัวอย่างที่ดีพี่น้องน้องเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นความภูมิใจของคนลาวและครอบครัวของน้องธิดาลาวศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่าสาวตุ๊กนะเว้าคำใดออกมาสาวตุ๊กก็ยังภูมิใจ ภูมิใจที่น้องธิดาลาวนะได้ไปอยู่นำพ่อครูศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางพ่อครูศรีวิไลก็ดูแลน้องดีพี่น้องดูแลน้องดีดูแลน้องน่ะ ส่ำลูกคนหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าสาวตุ๊กเห็นยามใดสาวตุ๊กก็ยังรู้สึกขอบคุณพี่น้องสาวตุ๊กแนมเบิ่งพ่อครูเนาะที่สายตาที่แนมเบิ่งน้องธิดาลาวพี่น้อง เพิ่นแนมด้วยความฮักแนมด้วยความเอ็นดูแนมเบิ่งว่าเด็กน้อยคนนี้คือลูกของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสาวตุ๊กรู้สึกแบบนี้พี่น้องด้วยความฮักด้วยความเอ็นดูของทางพ่อครูนะพี่น้องเฮาบ่ต้องแนมไกลพี่น้องแนมแค่สายตาที่ทางพ่อแนมเบิ่งแค่นี้เฮาก็ รู้สึกได้เนาะพี่น้องเนาะรู้สึกได้ถึงความฮักที่มีต่อลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องมามื้อนี้ก็สาวตุ๊กก็ออกมาเว้าถึงครอบครัวศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะสาวตุ๊กก็แบบว่า นั่งเบิ่งคลิปน้องเนาะพี่น้องเนาะนั่งเบิ่งคลิปน้องนั่งไปนั่งมาแล้วโอ๊ยนึกออกเนาะพี่น้องเนาะว่าไอ้น้องธิดาลาวและครอบครัวศรีวิไลก็คือผ่านอิหยังมาก็หลายเนาะพี่น้องเนาะผ่านมาทั้งล้มลุกคลุกคลานเนาะพี่น้องผ่านมาทั้งรอยยิ้มผ่านผ่านมาทั้งดราม่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางครอบครัวศรีวิไลน่ะยังยืนได้เนาะพี่น้องสาวตุ๊กก็เลยนึกออกก็เลยออกมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะว่าทางครอบครัวศรีวิไลน่ะถึงจะเป็นครอบครัวที่น้อยๆแต่ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็เป็นครอบครัวที่มีคุณภาพเนาะพี่น้องเนาะถึงตอนนี้ครอบครัวศรีวิไลจะยังบ่ได้โด่งบ่ได้ดังคือ เวทีใหญ่ๆ คือค่ายเพลงใหญ่ๆ แต่ว่าสาวตุ๊กเชื่อได้เลยว่าทางครอบครัวศรีวิไล พ่อครูศรีวิไลน่ะ จะพาน้องธิดาลาวแล้วก็ครอบครัวศรีวิไลน่ะ ไปไกลกว่านี้อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาผู้เป็น เอฟ ซี เฮากะมาคอยชม มาคอยติดตาม มาคอยให้กำลังใจครอบครัวศรีวิไลไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาคอยวันที่ทางครอบครัวศรีวิไลประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้อง ถึงตอนนี้ยังบ่ได้ประสบผลสำเร็จ แต่ว่าทางพ่อครูศรีวิไลน่ะ ก็เดินพาน้องๆเดินอย่างสง่างามเนาะพี่น้อง ถึงจะเป็นก้าวที่น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก้าวไปละนิดละหน่อย แต่ว่าเป็นก้าวที่มั่นคงนะพี่น้อง ความพัฒนาของน้องบ่ได้หยุดนิ่งเลยพี่น้อง ถึงจะไปทีละหน่อย แต่ว่าไปอย่างมั่นคงเนาะพี่น้องเนาะ บนเส้นทางการร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะบ่ได้มีเวทีที่ใหญ่โตมาให้พวกเฮาเบิ่งในแต่ละแต่ละมื้อ มีแค่เวทีนอนนาคาเฟ่ แต่ว่าไอ้เป็นเวทีน้อยๆ แต่ว่าเป็นเวทีที่อบอุ่นพี่น้อง ในแต่ละมื้อออกมาไลฟ์สด มีทาง เอฟ ซี แฟนคลับมาหลั่งไหลมาให้กำลังใจอย่างหลวงหลายเนาะพี่น้อง แค่นี้เฮาก็ฮู้แล้วเนาะพี่น้องว่าทาง เอฟ ซี แฟนคลับนะฮักครอบครัวศรีวิไลส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวตุ๊กเองกะจะขอจบลงเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวตุ๊ก Channel แหน่เด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ